โสกันเพิ่นสิได้ยิน
อันเรียกขโมยมาเรียกขโมยมา
มาขโมยเอาเงินมาโวย
ลูกเขยไรอันเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
เขยไร
มาเร็ว เอาเงินมาเร็ว
ไอ้เศร้าบาท
อัน
เอาอ๋อเอิ้นเล่านั่นบ่
ไล่สวดเห็นแล้วเบิ่งแน่
เออ
เอา
เลี้ยวเบิ่งหน้ากันละบัด
เออไปเศร้านั่นล่ะบักลาวมา
ยูเนกยูเนกเอากระเป๋ามาให้
เอามา
เร็ว
เออนั่นแหละยูนิค
ยูเนกเอากระเป๋าหน้าบ้านมาให้หน่อยลูกไปวางอยู่เห็นไหมใส่
ปิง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 
เขาเก็บเสื้อเห็นไหมลูก
ได้เสียได้เสียแล้วกินกระเป๋า
เออ
เห็นไหมลูก
ยาดาสีอะไร
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินลูก
ได้เสียแล้วก็กินกระเป๋า
สวยเก็บกระเป๋าถิ่มบอก
บัวเนี่ย
หอบไปน้ำเกลือลูก
ไม่
กระเป๋าใบเล็กนะ
ไม่เห็นนะหนูไม่ได้เก็บเสื้อ
สีดำไม่ใช่เหรอ
ลูกในบ้านไปกันเม็ด
เงินตัวเขาเตรียมตัวเขาเอาเสียดำ
ใช่ได้500คน
บ่คือหมู
สีน้ำเงินด้วย
อ่าถูนี่เด้อผู้ขา
นี่ไงสีเดียวกันไหมเลย
ได้500 ล้านกับเพื่อนเด้อ
เป็นเพราะว่าดวงเนี่ยเราเด่นไปตัวอันนี้เรา
โดนโจรขโมยแน่
ถวายลง
โจรอยู่นี่แหละแก้วแก้ถอย
เอาไปกันนะถวายอยู่
ไปสิไปนั่งกับย่าไป
ไปอยู่นั่งตลาด
ไปไหว้คุณย่าสิ
เขามาเห็นอันขาวไหม
คุณย่าน่ะ
แม่ก็ถวาย
แม่บุญน่ะเดี๋ยวไปนั่งข้างย่า
ที่นอนเป่าลมอันใหญ่เลย
ก็นั่นน่ะดิ
มันมีสองอันไม่ใช่เหรอ
ใช่ซื้อมาสองอัน
มันไงที่นอนมันมีสองอันที่ไหน
อันใหญ่อันใหญ่
ยกหัวที่นอนอัน
อธิษฐานเอา เอา100 ล้าน5 ล้านอธิษฐานเอา
เอาหน้าวาอยู่ใจนั่นดิระหว่างสี่ใต้เตียง
ไม่
อธิษฐาน
อันนี้มันอันเล็ก
อันเล็ก
อันใหญ่
อันใหญ่อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยกูก็
เออไปแล้ว
ซ้ำนี่ดิ
นู่นเอาใส่นู่น
ยูนิคอธิษฐานหรือยัง
ไปกูก็แล้ว
อธิษฐาน
แล้วใส่ใส่นอนก็แล้วเดี๋ยว
เอายก
แล้วก็มา
เอาไปไปให้หน้าดาน
เออจับน้ำกันเราก็แล้วตัวจับน้ำกัน
เดี๋ยวเรียก
เออผู้นั้นผู้นี้อธิษฐานอยู่ไม่ลูกแล้วเนาะ
ไม่จะแลกแม่งเลย
เรารับแล้ว
แกหลับแล้ว
รับเอาสิ
รับแล้ว
เออ
เออกระซัง
แล้ว
กระสางก็ขอแล้วรับกระยานนี่มามา
วันนี้ค่อยนอน
ไปนู่นไปหาย่าหนู
ยังบ่เคยนอน
รับกระยาน
ยังเห็น
หนูไม่
อันนั้นไม่ได้ยัง สิเฮ็ดหยัง เอาหยัง ก็สิจ่มซื่อๆ
มา มา เดี๋ยวเข้ามา
เด็กๆ
เข้ามา
กรุณาใส่ฟิลเตอร์เนี่ยนะกล่อง
เอานี่กล้องอันนี้เด้อนี่ น้องอีกไปนู่น ไปนู่น
แม่ แม่
ลูก
ขยับไปนู่น ไปนั่งกับย่านู่น นู่น นู่น ไปหาย่านู่นไป ไปแม่ไอ้แอม ก็เป็นตากล้องได้อมื้อนี้
นั่งไปโกงโค้งนั่นแหละ
เอาอันนั้นผู้เฒ่าเดี๋ยว
เอานั่นนี่บอกอุ๊ยกระตัน น้ำมันไม่อย่างนั้นต้องขึ้นข้างบนไม่
ผู้ใดแล้วเอามา
เป็นบ้า
เอากระสุนมันล้างดอกไม้
ในห้องไง
เอาไปไหนนะ
ฮะ
เอามาล้างดอกไม้
ไม่ค่ะ เอาไม่ใช่สงกรานต์เนี่ย
ยากแล้วไม่ได้เอามา เอาไว้ก่อน
เอาไว้
เอานั่นไงหมากให้หมาก
มากมาก
ไป
เอา
เอาไหน
แบมือไว้
เอาแม่นบอก
บ่แบละเนาะ
เอา
เอาธรรมะธัมโมไม่บอก
ถามเนี่ย
นะโมตัสสะก่อน
เออ
พระเนาะ
แปะ
เอายางวนตัว ตากล้องกับยางวนตัว
ยางวนเนี่ย
โอ้ จักสิย่างวนใส่เนาะ
ห้ามไข้ห้ามป่วย
ถ่ายวิดีโอก็ได้นะ
อันนี้ถ่าย
โอ้ มันใส่ให้ลูกโดนๆ เลย ลูกเต้ามีความสุขความเจริญ สุขผู้สุขคน นึกเงินให้ได้เงิน นึกทองให้ได้ทอง
นึกตลอดละเงิน
เออ ให้เงินได้ทอง ให้ทองไหลมา ทองไหลมา สู่ผู้สู่คนนี่มีความสุขความเจริญเด้อ สู่ผู้สู่คน สาธุ
ทุกอย่าง
เอามานั่งถ่ายรูป
เกิดมาเด็ก
บ๊ายบาย วันใดบ่ ใดบ่เนาะ
แจกอีกแล้ว เอาขี้ผง ขี้ผง
สิตายไปหยัง
อ้าย ได้แล้วก็แจกอีก